นี่คือมัสยิดมัสยิดอิดคานะครับของเมืองคาก้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง นะมัสยิดอิดคา เสียค่าเข้าด้วยนะครับเนี่ย น่าจะคนละสามสิบหยวน
ไม่ใช่ เอาเวลาประเทศจีนเวลาปักกิ่งแน่นสุดๆอะสิ จริงๆมันจะมืดช้าจริงๆ
เสียค่าเข้าด้วยนะ ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบสามนาทีแล้วนะครับ คนขายก็เป็นหน้าอุยกูร์ พี่พูดอีกทีมัสยิดอิดคา คุณแอดเออคุณแนท
ค่ะ
มัสยิดอิดคาเป็นยังไง
อ๋อ
กี่ร้อยปี
มัสยิดที่นี่นะคะสร้างเมื่อปีคศหนึ่งสี่สี่สองนะคะซึ่งสร้างด้วยกษัตริย์ที่ชื่อเดียวกับมัสยิดนะคะ
อิดคา
ซึ่งเป็นค่ะซึ่งเป็นมัสยิดที่ ใหญ่ที่สุดถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะคะ ค่ะแล้วก็ที่เนี่ยค่ะเป็นศูนย์ที่เขาจะมาละหมาดตั้งแต่เมื่อ สองพัน ปีก่อนใช้มาจนถึงปัจจุบันนะคะใช้มัสยิดตัวนี้มาถึงปัจจุบันค่ะ
เข้าได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะเข้าได้แต่การแต่งตัวเนี่ยผ่านวันนี้ผ่านไม่ไม่มีไม่มี
ต้องต้องคุมหน้าไหม
ไม่จำเป็นค่ะแต่ขอแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ
รองเท้าถอดไหม
ไม่ต้องค่ะ
อิดคา เนี่ยทางเข้า สวัสดีครับที่ทางเข้า สวัสดีครับ เนี่ยปากทางเข้านะครับ เราก็จะเจอเข้ามาถึง เราก็เจอต้นไม้นะครับที่ปลูกกันเรียงราย นะ ต้นนั้น ต้นอันนี้ป่ะที่กันทะเลไอพายุทะเลทรายต้นนี้ป่ะ ใช่ต้นพวกนี้ป่ะ
แต่ตัวนี้เป็น area
คุณนัท
ค่ะ
ใช่ต้นพวกนี้ป่ะที่กันพายุทะเลทราย
ถูกต้องค่ะอันนี้เลยค่ะที่เป็นใบเล็กๆอ่า
ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้อีก
那个名字是什么我
สมอหมิงเจื้อ ฮะ
白杨
ต้นไปหยาง
白杨ค่ะ白杨树
อันเนี้ยนะเขาปลูกกันตั้งแต่มณฑลเลยนะซินเจียง
อ่าซินเจียงค่ะกอ่าซินเจียงการสู้นะคะเพื่อจะกันไม่ให้เข้าปักกิ่ง
การสู้ การสู้ แล้วอะไร ไม่มันมีอีกมณฑลหนึ่งอีกสามมณฑล
แป๊บหนึ่งนะ
ซินเจียงการสู้แล้วอะไรอีก
แป๊บ
สำหรับการพายุทะเลทรายไม่ให้เข้าไปในปักกิ่งนะ
ใช่ค่ะ
ทรายเม็ดเล็กๆเนี่ยนะฮะ ต้นพวกนี้มันสามารถกันได้เขาไล่ปลูกกัน สามมณฑลนี้ เป็นความชาญฉลาดของ
แป๊บหนึ่ง ของรัฐบาลจีนค่ะ
ผู้นำของจีนนะครับ
ใช่เลยค่ะ อีกหนึ่งมณฑลชื่อว่ามณฑล ชิงไห่
อ่าชิงไห่
นะคะมี
ชิงไห่ก็ไอ
มีซินเจียงชิงไห่กันสู้
ไอใกล้ๆทิเบตนี่
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม นั่งรถไฟหลังคาโลกอ่ะไปชิงไห่
ค่ะ หนูยังไม่เคยไป
เออเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะไปเดือนหน้าแล้วเนี่ย ชิงไห่ เนี่ยฮะต้นพวกนี้นะฮะ ไปสู้อะไรเนี่ยนะ สามารถกัน เม็ดทรายจากพายุทะเลทรายได้นะครับแต่ปลูกกันเต็มพื้นที่เลยนะครับ เนี่ย ตอนนี้เรากำลังเข้ามาอยู่ในมัสยิดนั้นนะครับ